อ่ะ
Hi ทุกคนวันนี้เราจะไปในสถานที่ที่หนึ่งที่ไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่น่าจะเป็นสักที่หนึ่งในที่เวิ้งว้างในอวกาศ เราไปดูกันว่าเราจะเจออะไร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  อุ้ย door close the door อ๋อโอเคโอเคโอเค factory เปล่า อ๋อ เนี่ยจริงแมงมุมอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย เจ็บจังเลย
เฮ้ยนั่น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  อะไรวะ กลัวนะแล้วนี่เราต้องกระโดดข้ามมะเนี่ยกลัวเหรอถามจริงกู้นะเดินเหรอเดิน
เออ ไม่รู้ตัวอะไรมึงมันจ้ำใส่กูกูล้มเลยเนี่ย ไม่ใช่ เออ กูได้ยินเสียงเหมือนมีใครตามกูมาต่อแตะต่อแตะ กูหลอนเหรอ ไปแล้ว